กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
กลับมาฟังเรื่องราวของเสี่ยโคย เสี่ยใหญ่ใจกว้างกันอีกสักครั้งนะครับ หลังจากที่เสี่ยโคยถูกน้องจุ๊บแจง ช่างเสริมสวยสาวสุดเซ็กซี่สะบั้นรักไปแล้ว เสี่ยโคยก็เกิดความเสียใจมากเพราะแกหวังเอาไว้เยอะ แกหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่าวันหนึ่งแกจะครอบครองทั้งร่างกายและหัวใจของน้องจุ๊บแจงให้ได้ แต่แล้วน้องจุ๊บแจงก็กลับมาสะบั้นรัก ตัดรักเสี่ยโคยอย่างไม่อาลัยใยดี แถมยังแบล็กเมลเสี่ยโคยเป็นจำนวนเงินถึง1 ล้านบาทเลยทีเดียว เสี่ยโคยแกเสียใจมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ วันๆอยู่แต่ในบ้าน จนไอ้ทอกลูกน้องคนสนิทของเสี่ยโคย สงสัยว่าช่วงนี้เสี่ยโคยเป็นอะไรทำไมถึงได้เศร้าซึม ไม่พูดไม่จากับใคร ไอ้ทอกจึงได้ถือวิสาสะเข้ามาสอบถามเสี่ยโคย เสี่ยครับเสี่ย เสี่ยเป็นอะไรครับเนี่ย ไม่กินข้าวกินปลา ไม่หลับไม่นอนอ่ะ วันๆนั่งแต่ถอนหายใจ เสี่ยเป็นอะไรเหรอครับ มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอ่ะทอก ปล่อยกูอยู่คนเดียวเถอะวะ กูอ่ะเสียใจเหลือเกินอ่ะ เอ้า เสี่ยเสียใจเรื่องอะไรล่ะครับ ก็มึงรู้แล้วมึงห้ามบอกใครนะไอ้ทอก ครับเสี่ย ก็น้องจุ๊บแจงคนสวยนะสิ เอ้า น้องจุ๊บแจงเขาทำไมล่ะครับเสี่ย ก็วันนั้นน้องจุ๊บแจงเขายังยืมเงินเสี่ยตั้ง50,000ไม่ใช่เหรอครับ ใช่ ก็ยืมเงินค่า50,000แต่ว่าวันต่อมาน้องจุ๊บแจงก็โทรหาข้าอีก ฮะ น้องจุ๊บแจงโทรหาเสี่ย เอ้าแล้วทำไมเสี่ยให้บอกผมอะครับ จะบอกมึงทำไมอ่ะ ก็น้องจุ๊บแจงอ่ะโทรชวนข้าไปที่บ้าน ข้าก็ดีใจ นึกว่าจะฟุกซะแล้วสิทอก โหเสี่ย แล้วเสี่ยก็เลยไปบ้านเขาเนี่ยเหรอครับ ไปคนเดียวด้วย ใช่ ข้าก็เลยไปคนเดียวอ่ะ โหยจุ๊บแจง อยู่ในชุดบางเฉียบเลยเป็นเสื้อคลุมอ่ะข้าเห็นแล้วข้าอดไม่ไหวอะทอก ฮะ แล้วเสี่ยทำอะไรเขาอ่ะ ข้าก็กระโจนเข้าไปคุกวงในสิ ทั้งกอดจูบลูบคำทำสารพัดไปหมดอ่ะ รู้หรือเปล่า ข้าคิดว่าข้าจะสุขสมอารมณ์หมาย คิดว่าต้องได้ซวบแน่ๆแล้วว่ะ โหเสี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอครับเนี่ย อย่าบอกผมนะครับ ว่าน้องจุ๊บแจงอะไม่ให้เสี่ย มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิวะ ถ้าเกิดว่าจุ๊บแจงไม่ให้ข้า มันก็คงจะจบแต่โดยดี แต่เนี่ยหล่อนกลับปล่อยให้ข้าระดมจูบอย่างบ้าคลั่งอยู่อย่างนั้นน่ะ ข้าก็มันเขี้ยว เพลินเหลือเกินน่ะ เพลินมากๆด้วย โถเอ้ย อิโมโซะ สุดท้ายข้าก็พลาดจนได้อ่ะ ทอก พลาดอะไรครับเสี่ย ก็ผัวหล่อนนะสิ ยืนถ่ายวิดีโออยู่อะถ่ายตั้งนานอะกว่าจะออกมา ฮะ มันแอบถ่ายอยู่ที่ไหนครับเสี่ย ในตู้เสื้อผ้าข้าไม่ทันสังเกตอะข้าตกใจรูตูดขมิบเลยอะ โหย ขนาดนั้นเลยเหรอครับเสี่ย ก็ใช่อะสิ มันเอาคลิปวิดีโอที่ข้าทำอะไรบ้าๆบอๆกับน้องจุ๊บแจงให้ข้าดูอะ ทนไม่ไหว ช่างลามกเหลือเกินข้าดูเองข้าก็รับไม่ได้อะทอก แล้วทำไมครับเสี่ย ไอ้ทอก เล่าให้เองฟังแล้วเองห้ามเล่าให้ใครฟังอะ ครับเสี่ย จุ๊บแจงอะ เอาเรื่องที่ข้าทำอะไรกับหล่อนน่ะ เอามาแบล็กเมลข้า รีดข้าไปตั้ง1 ล้านบาทอะ โหเสี่ย เสี่ยโดนไปตั้ง1 ล้านบาทเลยเหรอครับ ใช่1 ล้านบาทเลยข้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก นอนก็ไม่หลับ รู้หรือเปล่าว่าข้าไม่มีความสุขเลยอะใช้ชีวิตแต่ละวัน เหมือนกับมันเป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยร้องไห้ทุกวันนะกระซิกกระแซกอะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ความทุกข์ในใจของข้าถึงจะหมดไปอ่ะ วันๆไม่อยากจะออกจากบ้านเลยอ่ะกลัวว่าจะเจอน้องจุ๊บแจงกับผัวหล่อนน่ะโถ่เอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดี เสียทั้งเงินต้น เงินดอกก็ไม่ได้ ยังต้องมาเสียเงินแบล็กเมลอีกตั้ง1 ล้านบาทนะทอก โหเสี่ย แล้วแบบนี้เสี่ยทำไงต่อไปล่ะครับ ก็ยังนึกไม่ออกเลย ทอกข้าอยากจะกลับบ้านนอกอ่ะ บ้านนอกเสี่ยอยู่ที่ไหนล่ะครับ ก็อยู่ที่ภาคใต้ ข้าอยู่ที่ภาคใต้เว้ย ข้าเดินทางมาปล่อยเงินกู้กับเมียของข้าอยู่ที่เนี่ย ตั้งนานแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลย เอาเสี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเสี่ยกลับที่ใต้แล้วว่า แล้วใครจะอยู่ช่วยเจ๊ทำงานปล่อยเงินกู้ล่ะครับ ก็ลูกชายกับลูกสาวยังไงเล่า โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วอ่ะ ช่วยเหลือแม่ได้ละ อีกอย่างข้าก็ไม่ได้กลับแล้วกลับเลย ไม่ได้หายแซบหายสอยที่ไหนล่ะไอ้ทอก ก็แค่กลับไปเลียแผลใจที่มันเจ็บช้ำ แผลที่น้องจุ๊บแจงคนสวยนมใหญ่ทำข้า มันช่างเจ็บช้ำเหลือเกินนะทอก โหเสี่ย ไหนเสี่ยบอกว่าไม่ให้ผมเรียกน้องจุ๊บแจงว่านมใหญ่ยังไงล่ะครับ เรียกมันไปเลย มึงจะเรียกอะไรมึงก็เรียกไปเลย ต่อไปเนี่ย อยู่กันคนละโลกแล้ว ถึงแม้ว่าข้าจะอยากได้จุ๊บแจงมากมายแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่ข้าก็คงต้องใส่เกียร์ถอย ไม่ไหวอ่ะ เสียเยอะเหลือเกิน เงาหูได้ดมนิดเดียวเองอ่ะ เสียเงินเป็นล้าน ทอก พรุ่งเนี้ยเดินทางกลับใต้กับข้านะ ครับเสี่ย โอ้โห แล้วผมต้องเดินทางกลับกับเสี่ยด้วยใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ โห แล้วผมต้องอยู่กับเสี่ยนานแค่ไหนครับ ก็จนกว่าข้าจะทำใจได้ แล้วก็กลับมาที่เนี่ย นะทอกนะ ข้าไม่มีเพื่อน ไปกับข้าหน่อย แต่ว่าผมเป็นห่วงบ้านไม่มีคนเฝ้าสิครับเสี่ย งั้นข้าให้เบี้ยเลี้ยงเองเพิ่มวันละ300ไปหรือเปล่า ครับเสี่ย เดี๋ยวผมเก็บกระเป๋าคืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดินทางกันเลยนะครับ เออ ต้องอย่างนี้สิวะ หลังจากนั้นเช้าวันต่อมา ไอ้ทอกก็เก็บเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ เอาเท่าที่จำเป็น แล้วก็เดินทางมาหาเสี่ยโคยที่บ้าน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางลงสู่ภาคใต้ ด้วยรถเก๋งคันหรูของเสี่ยโคยนั่นเอง ใช้เวลาเดินทางกลับนานพอสมควร ระยะเวลาก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมงได้ จนมาถึงบ้านพักของเสี่ยโคย บ้านของเสี่ยโคยเป็นบ้านหลังใหญ่ เรียกได้ว่ารวยเข้าขั้นคหบดีเลยทีเดียว แถมยังมีคนคอยปัดกวาดเช็ดถู คอยดูแลทำความสะอาดบ้าน ไม่ให้บ้านเก่า ไม่ให้บ้านทรุดโทรมอีกด้วย ถึงแล้วเว้ยทอก นี่แหละ บ้านของข้าไปะเก็บข้าวเก็บของได้ละ เอ็งอะตามข้ามา เดี๋ยวพักอยู่ที่ห้องข้างๆของข้าเลย และในขณะที่เสี่ยโคยกำลังเก็บข้าวของเครื่องใช้ เตรียมตัวเดินขึ้นบ้าน ทันใดนั้นเองก็มียายแจ๋ว ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลบ้านหลังนี้ ขณะที่แกเห็นว่าเสี่ยโคยเดินทางมาถึง แกก็เดินมาต้อนรับเสี่ยโคยทันที
สวัสดีค่ะนายหัวคอย
สวัสดียายแจ๋ว เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าเนี่ย
สบายดีค่ะนายหัวคอย นายหัวคอยเดินทางมาเหนื่อยหรือเปล่าคะ
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอก เอ้า เสี่ยโคยครับ อีเจนี่มันเรียกใครหัวโคยอ่ะ เอ้ย มึงอย่าพูดแบบนี้เสียงดังสิไอ้ทอก คนใต้อ่ะ คนมีตรงมีตังมีหน้ามีตา เขาก็เรียกกันในหัว ก็ข้าชื่อโคย อีแจ๋วคนรับใช้ก็ต้องเรียกข้าว่าในหัวโคยสิ <laughs> จริงหรือเปล่านี่ครับเสี่ย แหม ผมมาตลกหูเหลือเกินน่ะ พูดไปได้อะในหัวโคยในหัวโคยอ่ะ ผมตลกเหลือเกินนะครับเสี่ย
เออ
เอ็งเอาของไปเก็บก็แล้วกัน แจ๋ว นี่ไอ้ทอก ไอ้ทอกก็เป็นคนสนิทข้า มาจากกรุงเทพด้วยกัน ไอ้ทอก นี่นางแจ๋ว คนดูแลบ้าน ต่อไปเนี่ย เอ็งสองคนต้องทำงานร่วมกันนะ
สวัสดีครับ เจ๊แจ๋ว
สวัสดีจ้ะทอกไป แล้ว ในหัวคอยจะให้ทอกนอนอยู่ห้องไหนคะ ก็นอนอยู่ข้างๆฉันนั่นแหละ เอาห้องข้างๆเลย ฉันจะได้เรียกทอกมาใช้งานได้ถนัดถนัด ไม่ต้องตะโกนให้เสียเวลา ไม่ต้องตะโกนให้หนวกหูอ่ะ ได้ค่ะ ในหัวคอยไปทอกไปที่ห้องกัน ได้จ้าเจ๊แจ๋ว หลังจากนั้นไอ้ทอกก็เดินตามเจ๊แจ๋วไปที่ห้อง ห้องของไอ้ทอกอยู่ข้างๆห้องของเสี่ยคอยนั่นเอง ห้องของไอ้ทอกเป็นห้องที่หรูหราพอสมควร เป็นห้องที่เอาไว้รับแขก แต่ว่าวันนี้เสี่ยคอยให้ไอ้ทอกพัก เพื่อให้ไอ้ทอกอยู่ใกล้ๆ จะได้เรียกใช้สอยง่ายๆนั่นเอง อยู่ห้องนี้นะทอก มีอะไรก็เรียกอะฉันอยู่ข้างล่างนี่เองอะไม่ต้องเกรงใจฉันนะทอกนะ ขอบใจมากๆนะเจ๊นะ แล้วต่อไปอ่ะไม่ต้องเรียกฉันว่าเจ๊นะ เรียกฉันว่าจี้ จี้แจ๋วอ่ะรู้หรือเปล่า หมายถึงอะไรครับคำว่าจี้ จี้ก็แปลว่าพี่ยังไงเล่าอะ เมื่อก่อนน่ะจี้แจ๋วนี่ก็สวยนะรู้หรือเปล่าหุ่นห้างดี ผมฉันนี่ดำขับอ่ะไม่ได้แซมงอกเหมือนทุกวันเนี้ยนมฉันก็ใหญ่ตุ้มตามถูกตาถูกใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เยอะแยะมากมายเลยทอกรู้หรือเปล่า โหยจริงหรือเปล่าครับเนี่ยจี้ งจริงอะสิเมื่อก่อนน่ะในหัวคอยแกก็ยังเคยอยากคิดจะซวบฉันเลย เพียงแต่ฉันไม่เล่นด้วยอ่ะนี่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ในหัวคอยอะซวบฉัน ตอนนี้ก็คงจะมองหน้ากันไม่ติดฉันคงจะไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อไปอ่ะรู้หรือเปล่าทอก ดีจริงๆเลยนะครับจี้เนี่ย ขอบใจจี้มากๆนะครับที่จี้อ่ะสั่งสอนผมด้วยอ่ะ ผมประทับใจจริงๆครับจี้ เอาอยู่ไปก็แล้วกันอยากได้อะไรก็ให้มาบอกจี้นะทอกนะ ครับจี้ เป็นยังไงบ้างวะทอกห้องหับใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้ครับเสี่ย โหยห้องสวยเหลือเกินครับเนี่ย ไม่นึกไม่ฝันเลยครับว่าคนอย่างไอ้ทอกจะมีโอกาสได้มาหลับมานอนอยู่ในห้องที่หรูหราขนาดนี้ครับแจ่มชัยจริงๆครับเสี่ยคอยเอ้ย เอ็งอย่าเรียกข้าเสี่ยคอยนะ ตอนเนี้ยเรียกเสี่ยคอยไม่เหมาะเอ็งต้องเรียกข้าเหมือนอย่างที่อีแจ๋วมันเรียกอ่ะ อ๋อเรียกว่าในหัวคอยเหรอครับใช่ต้องเรียกข้าว่าในหัวเว้ยคนใต้เขาเรียกว่าในหัวนะทอกนะ ครับในหัวคอย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไอ้ทอกกับเสี่ยคอยก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุข จากวันเป็นเดือนจากเดือนก็เคลื่อนเป็นหลายๆเดือน รู้สึกว่าเสี่ยคอยแกจะมีความสุขมากแกแทบจะไม่อยากกลับกรุงเทพไปหาลูกเมียเลยด้วยซ้ำ เป็นยังไงบ้างทอกอยู่ที่เนี่ยมีความสุขดีหรือเปล่ามึง มีความสุขมากๆครับในหัวคอย ว่าแต่ว่า เราอะจะทำมาหากินอะไรกันดีวะทอกอยู่ที่นี่ก็หลายเดือนแล้วว่ะ เอ้าในหัว ก็ไหนในหัวบอกทอกว่าในหัวแค่จะมาเที่ยวต่างอากาศไม่ใช่เหรอครับก็ใช่แต่ว่าค่าใช้จงใช้จ่ายมันก็เยอะเรากินเราใช้ทุกวันน่ะเงินมันล่อยหลอ เราพอจะทำอะไร ที่มันจะมีรายได้เข้ามาได้สักนิดสักหน่อยหรือเปล่าวะทอก ถ้าอย่างนั้นเราไปปล่อยเงินกู้ที่ตลาดดีหรือเปล่าครับ ปล่อยเงินกู้หรือวะทอก ครับในหัวคอย โอ้อาชีพเก่า แต่มันก็น่าสนใจนะเนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วเว้ย เจ้าค่ะ ในหัวคอย แจ๋วมานี่สิเจ้าค่ะ ในหัวคอยมีอะไรเหรอเจ้าค่ะ แจ๋ว ที่ตลาดเนี่ยเขามีการกู้ยืมเงินกันเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับเมื่อก่อนหรือเปล่า ก็มีค่ะในหัว ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้พวกที่ชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะมันก็ยังคงใช้บริการของเงินกู้กันอยู่นะคะ ถ้าอย่างนี้ฉันคิดว่าฉันอยากจะกลับมาปล่อยเงินกู้ อยู่ในตัวตลาดอ่ะ เอาไม่เยอะเอานิดๆหน่อยๆพอได้ค่ากับข้าวพอได้ค่าใช้จ่ายจะได้ไม่ต้องควักเงินเก็บเงินกำมาใช้จนหมดเนี่ยเงินทองของฉันเริ่มจะล่อยหลอ ถ้าหากว่าหมดฉันก็ต้องโทรไปขอเมีย เดี๋ยวเมียฉันก็ต้องด่าหัวบานตะโก้แห้วเอายังไงดีอะแจ๋ว ก็แล้วแต่ในหัวคอยอะในหัวจะทำอะไรก็แล้วแต่อะ ถ้าเกิดว่ามันได้ก็น่าทำอะถ้ามันเสี่ยงก็ไม่น่าทำอะในหัว อ่ะ เรียกมึงมาถามนี่เหมือนเรียกมึงมาตอกย้ำความคิดเลยไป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 ไหนก็ไปวะ ไอ้ทอกเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยข้าจะพาเองไปเยี่ยมเยียนลูกค้าเก่าที่เคยกู้หนี้ยืมสินข้าก็แล้วกันไปหาเอาแค่ลูกค้าที่มันเครดิตดีๆอ่ะไอ้พวกเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไม่ต้องไปอะทอก ครับในหัว หลังจากนั้นเช้าวันต่อมาเสี่ยควยก็ได้พาไอ้ทอกเดินทางไปที่ตลาด และที่แรกที่เสี่ยควยได้ไปก็คือบ้านของน้องแวว ซึ่งน้องแววมีอาชีพเป็นหมอนวดอิสระ เป็นหมอนวดจับเส้นหมอนวดแบบผ่อนคลายซึ่งเสี่ยควยเมื่อก่อนก็เคยมาใช้บริการของน้องแววมากมายหลายครั้งเลยทีเดียว ตายแอปเป้ปฏิแกตลมอะไรพัดในหัวคอยมาได้คะเนี่ย ก็ลมรักลมคิดถึงยังไงล่ะเจ้าแวว เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าวะ สบายดีค่ะในหัว และในหัวล่ะคะสบายดีหรือเปล่า ก็สบายดีนะสิ เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยทุกอกทุกใจเล็กๆน้อยๆ ก็เลยเดินทางกลับมาที่บ้านน่ะ เป็นยังไงบ้าง บ้านเรายังเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยฮะแวว เหมือนเดิมค่ะในหัวคอย ดีใจเหลือเกินน่ะ ไม่นึกไม่ฝันเลยนะคะว่าในหัวจะกลับมาที่นี่อีก ก็ต้องกลับมาสิ ที่เนี่ยมันเป็นบ้านของฉัน แล้วว่าแต่ว่าในหัวคอยมาหาแววเนี่ย ในหัวมีเรื่องอะไรอยากจะให้แววทำหรือเปล่าคะ ก็มีอะไรอยากจะปรึกษาแววหน่อยอ่ะ พอดีว่ามีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่ง อยากจะให้แววเดินให้ อยากจะให้แววออกเงินกู้ให้น่ะ ฉันน่ะทำเองก็กลัวว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอ่ะ โอ้ ลืมแนะนำไป นี่ไอ้ทอก ไอ้ทอกลูกน้องคนสนิทของฉันเอง ทอก นี่น้องแวว เมื่อก่อนก็เคยเป็นลูกน้องฉัน ไม่ได้เป็นลูกน้องอย่างเดียวนะ แววว่ามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นหมอนวดอุ้ยจับกระใสสุดยอดเลย ฉันเนี่ยมาใช้บริการของแววบ่อยครั้งเหลือเกินอ่ะ <laughs> ตายในหัวพูดแบบเนี้ย แววอายนะคะเนี่ย ในหัวคอยอะอะไรก็ไม่รู้นะคะ โธ่เอ้ย ไม่ต้องอายหรอกนะ แล้วว่าแต่ว่า แววอะพอจะจัดการให้ในหัวได้บ้างหรือเปล่า ได้สิคะในหัว ไอ้เรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวแววจะจัดการให้ เพียงแต่ว่าในหัวก็ต้องแบ่งดอกให้แววบ้างนะคะ ได้ แววอยากได้เท่าไหร่ก็บอกฉันมาเลย ขอแค่ฉันไม่ขาดทุน มีเงินมีทองไปซื้อกับข้าว เอาไปหมุนใช้จ่ายในบ้านบ้างก็เท่านั้นน่ะ พูดจาถ่อมตัวเหลือเกินนะคะ ในหัวคอยเนี่ย แหมพูดจาออดอ้อนเหลือเกิน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวคืนเนี้ยฉันจะมาหาแววอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน จะเอาเงินมาให้แววถือเลย ดีหรือเปล่าจ๊ะ ดีค่ะเสี่ย มีเงินเลยก็ดีเหมือนกัน แววอ่ะจะได้จัดการหาลูกค้า จะได้มีเงินให้เขาหยิบยืมอย่างทันท่วงที ดีหรือเปล่าคะในหัวคอย ก็ดีอะสิ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวคืนเนี้ยสัก3 ทุ่ม เดี๋ยวฉันจะมาหาใหม่ก็แล้วกันนะแววจำได้หรือเปล่าเวลาเนี้ยมันคือเวลาอะไรของเราสองคนนะ <laughs> ตาย ในหัวพูดอะไรไม่อายเลยอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแววจะรอก็แล้วกันนะคะ หลังจากที่เสร็จธุระแล้ว เสี่ยโคยกับไอ้ทอกก็เดินทางกลับ เสี่ยไว้ใจเจ้าหล่อนได้จริงๆเหรอครับ ก็ไว้ใจได้สิวะ มึงรู้หรือเปล่า อีแววเนี่ย เมื่อก่อนไม่ได้เป็นเพียงลูกน้องกูนะเว้ยทอก ฮะ แล้วเป็นอะไรอีกครับ ก็เป็นเมียด้วยนะสิ แต่เมื่อกี้มึงเรียกกูผิดนะ ห้ามเรียกเสี่ย ต่อไปอ่ะ ให้เรียกในหัว ในหัวโคยอย่างเดียวรู้หรือเปล่าทอก ครับในหัว ถ้าเกิดว่าแววอ่ะเขาเคยเป็นเมียในหัวโคยมาก่อนน่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คงจะไว้ใจได้กระมังครับ เอาละข้าจะลงทุนสัก500,000ก็แล้วกัน ไม่มากไม่น้อย ให้เจ้าหล่อนถือเงินเอาไว้ เดี๋ยวเราก็มารับเงินแบบวันต่อวันเลย สบายสบาย happy time เลยทอก สุดยอดเลยนะครับเสี่ย เสี่ยอยู่ที่ไหน เสี่ยก็ฉลาดจริง ๆ นะครับ มันก็ต้องอย่างนั้นสิวะ จนถึงเวลา3 ทุ่มกว่า เสี่ยโคยก็ได้เดินทางมาหาแววที่บ้าน อ่ะ แววทำอะไรอยู่เนี่ย ก็กำลังเก็บข้าวเก็บของพอดีนะคะเสี่ย โอ้ เก็บบ้านเลี่ยนเตียนโล่งขนาดนี้เลยเนี่ย เก็บขนาดนี้เสี่ยนึกว่าจะย้ายบ้านนะเนี่ย เปล่าค่ะเสี่ย จะจัดเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย จะเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาลงอีกค่ะเสี่ย ตอนเนี้ยว่าจะหาลูกน้องให้มาช่วยนวด เอ๊ะ แล้วว่าแต่ว่าในหัวมาหาแววดึกดึกดื่นดื่นอย่างเงี้ย จะให้แววรับใช้ยังไงคะเนี่ย ก็นี่ยังไงเล่า เงิน500,000เอาไปก่อน ได้ลูกค้ายังไงก็เอาให้เสียบแบบวันต่อวันเลยนะ ไม่ต้องรอนาน ดอกเบี้ยเราก็รู้กันอยู่อะแวว ค่ะ ในหัวคอย ขอบคุณในหัวมากๆนะคะ ที่ไว้ใจแวว ก็ต้องไว้ใจสิ เราสองคนไม่ได้เป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกันนะ อะไรอะไรที่มันลึกซึ้ง แววก็ยังพอจำได้หรือเปล่าอ่ะ <laughs> จำได้สิคะ ไม่ใช่จำได้อย่างเดียวอะแววอะอยากจะลื้อฟื้นความหลัง กับในหัวคอยด้วยนะคะ โอ้ย พูดขนาดนี้ ฉันไม่ยักไว้แน่นอนอ่ะ มาอยู่ในอ้อมกอดฉันซะดีๆแวว หลังจากนั้นเสี่ยคอยก็ดึงแววเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของแก รวบลัดตัดตอนเลยครับ เสี่ยคอยแกได้ทำอะไรอย่างว่ากับแวว และดูเหมือนว่ากิจกรรมของคนทั้งคู่จะเข้าขากันได้ดีมาก จังหวะมันช่างโบ๊ะบะ ตอบรับและสอดประสานกันอย่างลงตัวเลยทีเดียว หลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วทั้งคู่ก็มานอนกอดกาย พูดจาหยอกล้อกันไปมา เนี่ยรู้หรือเปล่าคะ ตั้งนานแล้วนะคะเนี่ยที่ไม่มีใครมาดีกับแววแบบเนี้ย ในหัวมาถึงอ่ะก็จัดให้แววเลย แวว happy จริงๆค่ะ
มันก็ต้องอย่างนั้นสิ เอาละ ฉันน่ะมีความสุขเหลือเกิน แต่ว่าวันนี้ต้องรีบกลับ ปล่อยลูกน้องอยู่คนเดียวไม่ได้ มันน่ะอยู่กับอีแจ๋วแม่บ้าน ฉันน่ะกลัวใจไอ้ทอกเหลือเกิน กลัวมันจะรวบหัวรวบหางอีแจ๋วอะเอาละแค่นี้ก่อน ฉันกลับบ้านก่อนก็แล้วกัน นี่เงิน ฉันฝากด้วยนะแววนะ
ค่ะ ในหัวคอย
หลังจากนั้นเสี่ยคอยแกก็เดินทางกลับ หลังจากนั้นวันต่อมาเวลาประมาณ4 โมงเย็นเห็นจะได้ เสี่ยคอยกับไอ้ทอก ก็ยิ้มแย้มอย่างเต็มใบหน้า หมายมั่นปั้นมือว่าวันนี้จะไปดูธุรกิจกับแววว่ามันไปถึงไหนแล้ว แต่หลังจากที่เสี่ยคอยเดินทางมาถึงบ้านของแวว เสี่ยคอยก็ต้องถึงกับแข้งขาอ่อนเลยทีเดียว เพราะว่าประตูบ้านของแววนั้นมันปิดสนิท แถมยังมีป้ายปิดกิจการติดเอาไว้อีกด้วย เสี่ยคอยถามคนละแวกนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่น้องมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วร้านนวดที่อยู่ตรงเนี้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
อ๋อ เจ๊แววเขาออกจากที่นี่ไปแล้วนะครับ เขาไม่ได้เช่าอยู่นี่แล้วครับ ผัวเขามารับ ย้ายไปอยู่กรุงเทพเมื่อเช้านี้เองครับ
โอ้เขามีผัวด้วยเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เลยอะเมื่อคืนฉันก็มาหาเขานะเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่รู้ครับ ผัวเขาก็ไปไปมามาตั้งหลายคนนะครับ คุณแววว่ามีผู้ชายเยอะแยะมากมายเลยครับมาหาเธอ ผมก็เลยไม่รู้ว่าคนไหนเป็นผัวคนที่เท่าไหร่ แล้วในหัวล่ะครับ เป็นผัวคนที่เท่าไหร่ของเธอ
โอ้ย คนที่เท่าไหร่ฉันไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆ ฉันเสียเงินแล้ว500,000เนี่ยโถ่เอ้ยไม่น่าเลย หนีเสือป่าจระเข้แท้ๆไอ้ทอก เสียเงินล้านหนึ่งที่กรุงเทพ ฉันต้องมาเสียอีก500,000ที่บ้านเกิด โถ่เอ้ยแอปแป้เพราะอะไรวะเนี่ยฮะปฏิแกต
โธ่เสี่ย ไอ้เรื่องทั้งหมดน่ะมันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าตัณหาของเสี่ยนั่นแหละครับ ถ้าเสี่ยปรับปรุงเรื่องนี้ไม่ได้อ่ะผมว่าเสี่ยอยู่ที่ไหนอ่ะเสี่ยก็ต้องหมดตัวครับ โธ่แล้วแบบเนี้ยเราจะทำไงกันดีครับเสี่ย
ไม่ต้องทำยังงงยังไงแล้วมึง เก็บข้าวเก็บของ เดินทางกลับกรุงเทพ ไปอาศัยเมียแดกเหมือนเดิม ไปไอ้ทอกเก็บของกลับกรุงเทพเว้ย
โธ่เสี่ยไม่น่าเลยอ่ะอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้วอ่ะไม่น่ามาให้ลำบากเลยครับ
โธ่มึงอย่าพูดแบบนี้สิวะทอก ยิ่งพูดกูก็ยิ่งช้ำใจ ปะกลับบ้าน
ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ